สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟอพอยไมครับกันนะครับผม ด้านนี้คือป้ายนะครับจุด จะมีแจกของฟรีคือตรงไปสุดทางนะครับผม มีอะไรก็ติดต่อแอดมินนะครับผม เราจะมาดูรอบรวมๆคืออยากวิ่งช้าก็มาที่แป้นนี้แล้วกดเอานมได้นะครับนมฟรี ประตูก็รวมๆนะครับผมก็มีประตูตัดไม้มีประตูอันนี้ก็ ประตูเก็บตังค์นะครับตีผีนะฮะแล้วก็จะมีเก็บตังค์อีกอย่างนึงคือ NPC นะครับผม ประตูรวมๆก็มีขุดดินไปนรกนะฮะ ลองดูตัดไม้อัพเวลนะครับผมก็เข้ามาดูกันแล้วนะฮะ เราจะไปของแจกก่อนเลยนะครับผมก็คือไปสุดทางนะฮะที่ป้ายบอก วิ่งไปสุดทางเลยนะฮะ โอ้สร้างครับอลังการเลยนะฮะเซิร์ฟนี้ก็โอเคเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งที่น่า สวยงามอยู่เหมือนกัน วันนี้เราก็จะมากดเอามีแจกดาบโดมอนนะฮะ ดาบโดมอนแล้วได้แล้วผมเอาแค่ดาบก่อนนะฮะ ก็คืออันนี้ก็เป็น PVP นะครับผม เข้าไปเล่นกันได้เดี๋ยวค่อยมานะฮะนี่ก็เป็นบ้านโซนนะฮะ บ้านโซนนะฮะโซนหนึ่งกลับไปอัพเวลก่อนเลยดีกว่า ไปที่จุดนะฮะจุดเกิดนะครับผม ขึ้นมาแล้ว มาถึงก็ กดเข้าไปเลย มาถึงอัพเวลแล้วก็เข้ามานี่เลยนะฮะกดอัพเวลไปก่อนเลย แค่นี้พอนะฮะ ขึ้นมาก็ อัพเวลก่อนเลยดีกว่า
ดูเลือนลางแม้ที่สุดแล้วเราต้องผิดหวัง
แค่นี้แหละครับ
แต่หัวใจ จะ ขอพุ่งชน
เราจะไปดู
อยู่ในมือเราแม้รางวัล
<coughs> ก็คือ ไปดูที่เก็บตังค์กันเลยดีกว่า มา เราไปดู NPC ก่อนนะครับผมค่าย NPC กดเข้าไปดูเลย อันนี้มาเจอปุ๊บแล้วก็ ไปเลยครับอ๋อเราเป็น OP อยู่นะฮะคือไล่ฆ่านี่คือ NPC นี่สำหรับไล่ฆ่านะครับผมว่า NPC ก็รวมๆแล้วก็ เก็บตังค์ได้นะครับเข้ามาเก็บตังค์ได้นี่คือเป็นรวมๆให้ดูนะฮะรีวิวเซิร์ฟ อบอไปครับ เราจะไปดูห้องตีผีกันนะครับผม อันนี้
มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้
ออกมาก็ไปดูห้องตีผีกันเลย ห้องตีผีก็เป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ เราเข้ามาก็ผีเนี่ยฮะ ตีก็ตามนี้นะครับผมที่เห็นนะฮะ เข้ามาเก็บตังค์ได้ เก็บตังค์เสร็จ เราจะไป PVP ดูกันก่อนต่อเลยนะฮะ PVP ก็ นี่เลยฮะมาทางซ้ายมือนี่ เดินสายมือก็เข้าไปเลยครับผมแลกปืนได้ด้านนี้ มีของหมวกพันด้านนี้นะฮะ มีติดต่อแอดออมนะฮะของในเซิร์ฟนะครับผม เราก็มาดูมั่งจะมีอะไรบ้างปืนพกนะฮะก็คือใช้เนื้อซอมบี้1กองแรกปืนกล ก็กองครึ่งนะฮะ ก็มาดูกันปืนพลุ โอเค ปืนไฟนะฮะใช้เพชร45 เมตรมาดูกันนี้นะฮะ มีปืนลูกซองนะครับผมไปสนาม VP ก็มี2ประตูนะครับมีด้านจุดแรกของกับจุดตรงนี้ เราจะเข้าไปดูสนาม VP เลยนะฮะของเซิร์ฟออนไมครับนะครับผม ออกมาปุ๊บก็มาเจอนี้แล้วก็ออกมาดูกันเลยครับผม จะใช้ปืนเลยนะฮะ อันนี้คือปืนไฟนะครับผม เดี๋ยวไงเดี๋ยวบินขึ้นไปเลยดีกว่าคือด้านล่างเนี่ยยิงปืนกล นี่ปืนไฟครับนะฮะ ปึ๊บซูมโอเคครับรวมแล้วเราบินขึ้นไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ ด้านบนก็ มีบังเกอร์มีอะไรครบนะฮะแล้วก็ดูแล้วน่าเล่นอีก PVP หนึ่ง เราจะออกไปเลยดีกว่านะครับผม ไปไหนต่อ ปึ๊บ เราออกไปเลยนะครับผม ออกนี่ก็คือมันมี2ประตูครับออกไปจุดแรกของได้ นี่จุดแรกของนี่ก็คือมี PVP นะฮะ กับที่ห้องแลกปืนนะครับผม เรา จะไปต่อกันที่ เป็นช็อปขายของนะฮะของเซิร์ฟนะครับ เราลงมานี่เลยครับ ช็อปขายของ ก็จะมีโปรนะฮะโปร10 คูณ 10แล้วก็20 คูณ 20 30 คูณ 30นะฮะ จะมีขายของด้านนี้ แล้วก็คนเล่นที่ มีของมาขายนะครับคือด้านนี้นะฮะ นี่ฮะจุดรับซื้อของนะของเซิร์ฟนะครับผมก็มาแลกกัน แลกเป็นเงินด้านนี้นะฮะ โอเคตีรวมๆให้ดูนะครับผมว่ามันมีอะไรกันบ้าง เราได้บินรวมดูเซิร์ฟนะฮะ แล้วก็จะมีอีกมากมายครับผมที่ คุณก็น่าเข้ามาดูกันนะฮะ มาดูกันเองแล้วกันยังไงก็ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ตรงนี้ เป็นของเรา มาทำมันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านานเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราต้องการแม้ที่จริงมันอาจดูเลือนลางแม้ที่สุดแล้วเราต้องผิดหวัง แต่หัวใจ จะขอพุ่งชนร้ายหรือดีวางอยู่ในมือเราแม้รางวัลนั้นคือความปวดร้าวแต่อย่างไร ต้องลองสักครั ง วินาทีที่เราต้องไป ให้ถึง วินาทีที่เราไม่ยอมแพ้ ไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านานเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง มันเรียกร้อง ทุกนาทีมันแบ่งเป็นวินาทีเพียงหนึ่งในล้านยังมี ขอเพียงเสี้ยวนั้นพริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้ ขอเพียงแค่นั้นไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป แค่ไหนต้องทำให้ได้ นาทีนี้ตรงนี้เป็นของเรา ให้วันนี้กลายเป็นตำนานฝากไว้นานเท่านานเพื่อสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้องไม่มีสิ่งไหนจะหนักเกินไป จะเป็นตายคงได้รู้กันนาทีนี้ที่ตรงนี้เป็นของเรา มาทำวันนี้ให้เป็นตำนานฝากไว้นานเท่านาน คือสิ่งนี้ที่หัวใจ เราร่ำร้อง